คน9ประเภทที่ควรลบออกจากชีวิตค่ะ คนประเภทที่1คือคนที่ไม่ได้รักไม่ได้แคร์คุณอยู่ใกล้แล้วคนแบบนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณน่ะไร้ค่าเขาไม่เคยแคร์เขาไม่เคยสนใจคุณแต่คุณต่างหากที่จะต้องเป็นฝ่ายคอยเอาอกเอาใจคอยใส่ใจเขาอยู่ตลอดเวลาถ้าเป็นแบบนี้นะคะพี่หญิงแนะนำว่าปล่อยไปเถอะค่ะเพราะว่ามีแต่จะทำให้คุณลำบากใจคนประเภทที่2คือคนที่ชอบพูดถึงคนอื่นในแง่ลบอยู่บ่อยๆคนประเภทนี้นะคะชอบเอาความลับของเราไปบอกต่อบอกเลยว่าเรื่องที่พวกเขานำไปพูดไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอนค่ะและบางทีนะคะอาจจะเป็นความลับที่เราต้องการให้เขากับเรารู้กันแค่2คนแต่คนพวกนี้ค่ะเขาจะเอาไปพูดต่อแล้วยิ่งรู้ว่าเป็นเรื่องที่เราไม่อยากให้ใครรู้ก็ยิ่งอยากจะเล่าให้คนที่3คนที่4คนที่5ฟังคนแบบนี้นะคะอยู่ด้วยแล้วไม่มีความสุขค่ะเพราะว่าต้องคอยระวังตัวอยู่ตลอดเวลา คนประเภทที่3ค่ะคนที่ไม่มีความจริงใจคนที่ชอบเสแสร้งพี่หญิงเชื่อว่าคุณคงเคยเจอเพื่อนบางคนที่คบมาไม่รู้จะกี่ปีต่อกี่ปีผ่านไปนานแค่ไหนคุณก็ยังคงรู้สึกว่าเขาอะไม่น่าไว้ใจไหม เพราะเขาชอบพูดความลับของคนอื่นให้คุณฟังอยู่บ่อยๆนินทาใครต่อใครให้คุณฟังอยู่สม่ำเสมอถ้าคุณเจอคนแบบนี้ห่างได้ดีกว่าค่ะเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยคุณจะเป็นรายต่อไปที่จะโดนค่ะคนประเภทที่4นะคะคือกลุ่มคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นค่ะอะไรนิดอะไรหน่อยก็เก็บมาคิดเก็บมาโกรธไม่พอใจก็ชอบพูดประชดประชันบางทีโกรธแล้วเนี่ยเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาโกรธเราเรื่องอะไรเงียบไปเฉยๆหรือบางทีนะคะก็ชอบพูดประชดไม่พูดตรงๆคนแบบนี้อยู่ด้วยแล้วพี่หญิงบอกเลยค่ะว่าคุณจะเปลืองพลังงานชีวิตสุดๆเลยค่ะ และกลุ่มคนที่5นะคะคนที่เห็นแก่ตัวหวังแต่ผลประโยชน์เป็นแค่เพื่อนที่ร่วมสุขไม่ร่วมทุกข์บางครั้งนะคะทำอะไรดีๆให้ช่วยเหลือเป็น10ครั้ง20ครั้งคนกลุ่มนี้ไม่จำหรอกค่ะเพราะว่าครั้งเดียวที่เขาจำคือครั้งที่เราไม่ช่วยคนประเภทที่6ค่ะคนที่ทำตัวเหมือนเด็กเอาแต่ใจเอาแต่อารมณ์ไม่มีเหตุผลแบบนี้อยู่ร่วมสังคมกับใครได้ไม่นานแน่นอนค่ะหากไม่รู้จักปรับตัวคนแบบนี้นะคะอยู่ใกล้แล้วเนี่ยบั่นทอนความสุขในชีวิตของเราได้อย่างมากเลยคนประเภทที่7ค่ะคนที่เคมีไม่ตรงกันกับเราเข้ากันไม่ได้บางคนนะคะอาจจะเป็นคนที่ดีแสนดีเหลือเกินแต่คบกันไปแล้วไม่มีความสุขพี่หญิงมองว่าอาจจะเป็นเพราะศีลไม่เสมอกันนิสัยใจคอไม่ตรงกันหรือเขาอาจจะดีกับคนอื่นแต่ไม่ได้ดีกับคุณก็ได้ คนประเภทที่ 8 ค่ะ คนที่ขี้เกียจเฉื่อยชา ไม่ได้สนใจอนาคตคบแล้วเนี่ยมีแต่จะฉุดรั้งความสำเร็จ บางคนนะคะตัดออกไปจากชีวิตแล้วเนี่ยเราจะเบา บางคนตัดออกไปแล้วเนี่ยทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น บางคนไม่มีเขาอยู่ด้วยแล้วเนี่ยทำให้เรามีความสุขเพิ่มมากขึ้น และคนประเภทที่ 9 ค่ะ ที่ต้องตัดออกไปจากชีวิตคือ คนที่เอาแต่ได้ เอาแต่ประโยชน์เข้าตัวไม่เคยเสียสละ ไม่เคยรู้จักแบ่งปัน ไม่เคยรู้จักคำว่าเป็นผู้ให้ ไม่สนใจเลยว่าคนอื่นอาจจะเป็นยังไง ไม่รู้จักคำว่าแบ่งปัน ไม่รู้จักคำว่าแบ่งเบา มีแต่จะเอาประโยชน์อย่างเดียวห่างได้ห่างค่ะ ถ้าใครที่อยู่ใกล้คน 9 ประเภทนี้อยู่พี่หญิงแนะนำเลยนะคะว่ารีบเอาตัวเองออกมาให้เร็วที่สุด แล้วพัฒนาศักยภาพของเราพัฒนาความคิดของเราแล้วไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ